สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับกับ Princess of Love นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้ามารับพลังงานดีๆในทุกๆวันแบบนี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณการ support นะคะ ทุกๆช่องทางการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็ Super Thanks แล้วก็การสมัครสมาชิก การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานกันดีกว่าว่า เฮ้ย อัปเดตกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้างนะคะ มีอะไรบ้างที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ ทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้นะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาปล่อยจิตใจให้ว่างเปล่านะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังสับสนกำลังเดาๆกับเรื่องอะไรอยู่ เรามาให้ไพ่บอกสิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้วเราควรจะทำอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานนะคะของไพ่สำรับนี้ สื่อสารถึงทุกๆคนค่ะว่า อะไร กำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเข้ามาหาคุณ ในเร็วๆนี้ค่ะ อัปเดตกันในทุกๆวันเรื่องราวข่าวดีที่ กำลัง จะพุ่งเข้ามาหาคุณ แปดเหรียญนะคะ เรื่องของการงานนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ต้องจดจ่อนะคะ โฟกัส ให้ ให้มีความตั้งใจมากๆเลยนะคะ เรามีเป้าหมายแล้วเราต้องโฟกัส เรียบเรียง ให้ดี ไม่ว่าจะเป็น แผนอะไรที่เราจัดการไว้ plan อะไรที่เรามีไว้ บางอย่างมันจะต้องเหมือนกับว่าใจจดใจจ่อกับมัน แล้วก็ต้องโฟกัสกับมันจริงๆนะคะ เพราะว่าอยากที่จะได้เงินมา อยากที่จะเป็นคนที่มั่งคั่ง อยากที่จะเป็นคนที่ปลอดในเรื่องของความเสี่ยงในทุกๆอย่าง เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าความตั้งใจ ความมีวินัยนะคะ แล้วก็มีวินัยแล้วก็ฝืนด้วยนะคะ บางอย่างจะต้องฝืนเช่นการออกกำลังกายนะคะ ดีมากๆก็ต้องฝืนที่จะทำนะคะ แล้วก็ทำสิ่งนั้นให้มันเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และร่างกายมันจะออโต้ไปเองนะคะ ความ บางทีบางครั้งมันอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ เขาเรียกว่า นิ่งๆนะคะ บางอย่างอาจจะนิ่งๆ บางอย่างอาจจะรู้สึกว่า เออ จะทำยังไงดี มัน มันรู้สึกเบื่อๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องหาอะไรบางอย่างเข้ามาหาตัวเองด้วยนะคะ สร้างพลังงานความสุขให้กับตัวเองนะคะ การทำงานทำเงินนะคะ บางอย่างอาจจะนิ่งๆ แต่ว่าค่อยหาโอกาสไอเดียใหม่ๆนะคะ เช่น สองเหรียญ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวเองอันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็การทำงานหาเงินนะคะ เช่นอยากที่จะทำงานทำเงินอะไร หรือบางท่านกำลังรู้สึกว่า เอ๊ะ เสียเงินอะไรไปบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวนะคะ เงินมันไปแล้ว เงินมัน มันมีมาแล้วก็ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเสียไปแล้ว เราสร้างเงินใหม่ได้ หาเงินใหม่ได้ ถ้าอะไรที่มันล้ม ถ้าอะไรที่มันทำให้เรากังวล ถ้าอะไรที่ทำให้เราเสียใจค่ะ จง คิดไว้เสมอว่า เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้น มันเกิดขึ้น ทุกอย่างเพื่อที่จะเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ ทุกเหตุการณ์เลยไม่ว่าเป็นเหตุการณ์อะไรนะคะ สองเหรียญการ balance นะคะ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่ ลบๆ หรือบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเราจงปล่อยวางไว้นะคะ การตั้งมั่นอยู่ในเรื่องของเอ่อความดีงาม แล้วก็บางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ บางสิ่งคุณกำลังที่จะได้ก้าวข้ามผ่านการเป็นตัวของตัวเอง ความเจ็บปวดเสียใจมาก่อนหน้านี้ ใครกำลังเจ็บปวดเสียใจ หรือว่ากำลังเลือกที่จะโสดอยู่นะคะ หรือว่าเลือกที่จะเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง บอกเลยว่า คุณจะค้นหาตัวตนของตัวเองเจอหลังจากที่คุณโสดนะคะ หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรือว่ากำลังที่จะแบบแฮปปี้มีความสุขมากๆ ถ้ารู้สึกว่า จะต้องทำอะไรรักตัวเองให้มากขึ้นละ ดูแลตัวเองให้มากขึ้นละ แล้วคุณจะเจอคนรักที่เป็นคนรักที่ดีเข้ามา คุณจะเจอคนรักความรักที่เป็นคนที่มีศีลที่เสมอกันเท่าเทียมกันเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณแน่นอนในอนาคตนะคะ ตอนนี้ขอให้โสดแบบมีความสุข แล้วก็ฮีลจิตใจ ฮีลความความรักตัวเองของเราก่อน ใครไม่รักเราจงออกมา จากเขาคนนั้นแล้วรักตัวเองมากกว่าดีกว่านะคะ ความเสียใจความเจ็บปวดมันจบลงไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระเจ้าจักรวาลคุ้มครองเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ จักรวาลก็ ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาอย่างแน่นอนเลย ถ้าคุณรู้สึก balance กับตัวเองให้ เขาเรียกว่า balance ความรู้สึกความคิดของตัวเราเอง ส่งพลังงานดีๆไป เราก็จะได้รับพลังงานดีๆนั้นกลับมานะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ งานในอนาคต การเปลี่ยนแปลงของการเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การทำหน้าที่บางสิ่งบางอย่าง บางท่านมีหน้าที่ที่ต้องทำเกี่ยวกับผู้คน บางท่านมีหน้าที่เกี่ยวกับการได้เหมือนกับช่วยเหลือผู้คนหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางท่านกำลังที่จะได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในของคุณกำลังสะท้อนบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของคุณ เช่น ความดีงาม สิ่งที่ถูกต้อง การวางแผนอนาคต การเดินหน้าไปกับสิ่งที่ตัวเองมีเป้าหมายแล้วก็รอคอย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไร การเริ่มต้นของการวางแผนชีวิต คุณจะได้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ การเริ่มต้นในเรื่องของความโสดนะคะ โสดอย่างมีคุณภาพ โสดอย่างมีคุณค่าในตัวตนของตัวเอง คุณจะเจอความรักที่เป็นความรักที่เป็นคู่ชีวิต การได้เจอคนรักที่เป็นรักแท้จริงๆ เข้ามาในความสัมพันธ์ เกิดการเรื่องของการแต่งงาน การคอมมิตเมนต์กันเกิดขึ้นนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะสะท้อนให้คุณได้เห็นถึง การเคารพตัวเอง แล้วก็การรักตัวเอง การให้เกียรติตัวเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยความจดจ่อ แล้วก็การ balance ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องของเวลาสุขภาพร่างกาย แล้วก็การเงินนะคะ การเงินก็จะต้องจัดเขาเรียกว่าจัดรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะคะ อะไรต้องรายรับรายจ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอนาคตในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะ ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงิน เพราะฉะนั้นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นเสมอนะ มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าคิดจะทำอะไรก็วางแผนลงทุนให้ดีนะคะ แล้วก็ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี จัดระเบียบชีวิตของคนเราอย่าง ให้ดี คือมันจะต้องมีการเขียนโน้ตรายรับรายจ่าย หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องทำต้อง plan นะคะ เช่นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์อะไรบางอย่างในเร็วๆนี้เรื่องของงานธุรกิจนะคะ ที่กำลังที่จะเติบโตหรือว่ากำลังที่จะขยายธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องสู้หน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความมั่งคั่งในอนาคตแน่นอน การได้ของมาชิ้นใหญ่นะคะ การได้สิ่งได้อสังหาได้ทรัพย์สินนะคะ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเองที่เราสร้าง เพราะฉะนั้นมันจะมีคุณค่าของมัน และมันจะอยู่กับเราไปนานมากๆเลยนะคะ อะไรก็ตามที่ได้มาอย่างรวดเร็ว ได้มาอย่าง ไม่มีคุณค่ามันจะเสียไปสูญเสียไปนะคะ ถ้าใครกำลังเสียอะไรไปไม่ต้องกังวล ขอให้ฮึบพลังสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่กว่านะคะ อัศวินดาบ การฟาดฟันกับสิ่งที่เราต้องการ การลุยกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ การจะได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วก็เหงื่อของเราเองนะคะ และก็ลดเรื่องของการ โผงผางนะคะโผงผางอารมณ์ใจร้อนความวู่วามอะไรบางสิ่งบางอย่างลงนะคะ นิ่งและใช้สมาธิสติกับตัวเองมากๆ ความเสียใจความน้อยความเจ็บปวดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอารมณ์บางอย่างมันจะทำให้เรารู้สึกวู่วามหรือว่าแบบหืมไม่ได้ละ ฉันจะต้องจัดการให้ได้นะคะ นู่นนี่นั่นไม่ได้ค่ะ เราต้องนิ่งสงบไปก่อนนะคะ อะไรที่เราลุยแล้วเราประสบความสำเร็จทำแล้วลุยอย่างมี passion เลย อะไรที่เราต้องปะทะกับผู้คนหรือว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องนิ่งไว้ก่อนนะคะ ใจเย็นไว้ก่อนนะคะ ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ นับหนึ่งให้ถึงพันไว้นะคะ แล้วก็เมื่อถึงโอกาสจังหวะดีๆนะคะ ถึงจะต้องได้เผชิญหน้านะคะ พูดคุยหรือว่าเคลียร์หรือว่าสะสางนะคะ บางท่านมีเรื่องราวที่ต้องเคลียร์ต้องสะสางต้องพูดคุยนะคะ ให้มันชัดเจนเพื่อที่จะเดินหน้าต่อนะคะ อาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนอย่างกะทันหัน การได้รับเรื่องของเซอร์ไพรส์เรื่องของการเงินบางอย่างกะทันหัน อาจจะได้ตัดสินใจเรื่องของการเงินแบบเอ๊ะหยุดนิ่งไว้ก่อนนะคะ คิดไว้ก่อนว่าจะทำยังไงดี คิดไว้ก่อนว่าจะวางแผนอย่างไรดีนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องช่วยเหลือนะคะ ต้องหยิบยืมนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องระวังค่ะ ยังต้องระวังอยู่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ Strength นะคะ บางท่านนะคะ ตัวตนของคุณนั้นมีเสน่ห์แล้วก็มีความสง่าในตัวตนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ถ้าเรามีความเป็นผู้นำหรือมีความเก่งนะคะ เก่งแบบว่า เก่งและแกร่งนะคะ เหมือน ผู้นำระดับผู้ชายเลยนะคะ บางท่านอาจจะแหมเก่งกว่าผู้ชายนะคะ เหมือนกับว่าทำงานเก่งทำอะไรก็เก่งนะคะ ดูมี passion ดูมีพลัง แล้วก็ทำสามารถที่จะสร้างงานสร้างเงินได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคู่ชีวิตที่ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ เหมือนกับว่ามีมีเรื่องของการเข้ากันได้ดี การลงตัวความคลิกกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ในตัวตนของตัวเองทุกคนเลยนะคะ สามารถสร้างเสน่ห์ให้ตัวเราเองได้ สร้าง ความสวยนะคะ พัฒนาความสวยความหล่อของเรานะคะ พัฒนาตัวเราให้มันดีขึ้น ดีขึ้นนั่นนั่นหมายถึงว่าสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น สุขภาพที่ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ความมีเสน่ห์ของตัวเราสามารถสร้างได้ในทุกๆด้านและหลายๆด้านเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองเป็นอย่างแท้จริง คุณจะเห็นพลังแล้วก็เสน่ห์ในตัวตนของตัวเอง เพราะตอนนี้คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา ดึงดูดสิ่งที่ทำให้ตัวเองอ่ะเจอสิ่งที่ดีกว่าเจอความรักที่ดีกว่านะคะ เจอโอกาสที่ดีกว่า ไขว่คว้าโอกาสที่ดีกว่า ทั้งหน้าที่การงาน แล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการประสบความสำเร็จ การได้ของชิ้นใหญ่มา ถ้าตอนนี้คุณกำลัง plan ที่จะได้ เงินนะคะ plan ที่จะได้ของชิ้นใหญ่ plan ที่จะได้บ้าน plan ที่จะได้อะไรในอนาคต คุณกำลังทำสิ่งนั้น และแม้มีอะไรที่ท้อเข้ามาในในเส้นทางของเราที่ที่เรากำลังเดินนะคะ เราก็จะต้อง ฮึบขึ้นมา สมมติท้ออยู่เสียใจอยู่มีอุปสรรคอยู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงบันดาลใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นส่งพลังให้คุณอวยพรให้คุณเสมอ จงเชื่อมั่นว่าแม้เราจะทุกข์แม้เราจะเสียใจ แต่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่ตัวตนของเราที่ยังมีความสุขอยู่ เรายังไม่ตายเราสามารถที่สร้างสิ่งใหม่ๆได้เสมอ และคุณจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมานะคะ ด้วยการสู้และฟันฝ่าในชีวิตของเรานะคะทำงานในแต่ละวันกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง นอนให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอและสู้ใหม่ในวันใหม่อยู่เสมอนะคะ การใจดีมากเกินไปนะคะ การใจดีมากเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกว่าหน่อยหรือว่าเสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ เรามาดูอีกว่าจะได้อะไรนะคะ The Emperor คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ และก็การเงินนะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง มีหน้าที่การงานการเงินที่ดีนะคะ ในอนาคตที่คุณวางแผนไว้ คุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเป็นจักรพรรดิจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่นะคะ มีทั้งทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีแล้วก็มีความสุข มีความสวย คุณสามารถโสดแบบมีคุณค่าในตัวตนของตัวเองก็ได้ หรือคุณกำลังที่จะโสดเพื่อที่จะมองหาความรักคู่รักก็ได้เช่นกันเพราะจะเจอคู่รักคนรักที่มีบุญบารมีที่เท่าเทียมกันบอกไว้เลยว่า ถ้าคนก่อนนั้นที่คุณรู้สึกว่าณเวลานี้ไม่เคยสุขสมหวัง ไม่เคยสมหวังอะไรในเรื่องของความรักเลย มันยังไม่ถึงเวลา นะคะ กล้าที่จะก้าวข้าม comfort zone กล้าที่จะเปิดเรียนรู้กับคนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ ก็ต้องดูให้ดีว่าคนนั้นคือคนดีหรือไม่ดีจริงๆ ใช้สัญชาตญาณความรู้สึกของเรา ความจริงที่มันจะเป็นไป อย่าให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเงินของเรา อย่าให้ใครมาพูดให้เราชักจูงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง รักแท้และคนที่ใช่จริงๆ เขาจะให้ความรู้สึกหรือการกระทำทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามธรรมชาติมากที่สุด ถ้ามันพัฒนาไปต่อไม่ได้ ความรู้สึกมันจะหยุดการกระทำจะหยุดมันจะนิ่ง และความรู้สึกมันก็จะไม่ไปต่อ มันก็รู้สึกว่าเฉยๆนะคะ ไม่ฝืนไม่บังคับความรู้สึกของตัวเรา คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่ดีที่ปกป้องและคุ้มครองคุณอยู่ทุกๆครั้งอยู่ในตัวตนของคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นและมั่นใจเข้มแข็งไว้นะคะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างของเราไม่ว่าจะเป็นความคิดสติของเรานะคะ อารมณ์ของเรานิ่งให้ได้ เพราะความรักมันเป็นอะไรที่อ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟมากๆ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณจะได้เจอคนรักคนที่ดีคนที่ใช่ ถ้าอยากจะโสดคุณโสดไปได้เลย เพราะคุณจะเป็นคนที่แหม เป็นคนที่ มีความสุข แล้วก็มีทั้งหน้าที่การงานการเงินที่ดี โสดแบบสวยรวยเสน่ห์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราเราเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะเดินได้นะคะ การดูแลปกป้องคุ้มครองจากคนรักคู่รักที่มีบุญบารมีเท่าเทียมกันกำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณอาจจะได้ถึงขั้นเปลี่ยนศาสนาไปไปกับคนรักเลยทีเดียว หรือว่าคนรักต้องเปลี่ยนศาสนามาในทิศทางของคุณด้วยเช่นกันนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผลักดันในในเรื่องของงานนะคะของคุณนะคะ ผลักดันเรื่องของการได้ตำแหน่งงานใหม่ในอนาคต ผลักดันที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆในอนาคตนะคะ แล้วก็ผลักดันที่จะได้สิ่งดีๆในชีวิต มีคู่ชีวิตก็ต้องมีคู่ชีวิตที่มีความเห็น แล้วก็เขาเรียกว่าความเห็นความอ่านไปทางเดียวกัน มีเป้าหมายไปที่ทางเดียวกัน มีความชัดเจนในเรื่องของเส้นทางชีวิตไปที่ทางเดียวกันนะคะ สังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถมากๆเลยนะคะ ถ้าฝึกฝน ในเรื่องของเอ่อการ เขาเรียกว่าฝึกฝนในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องอย่างที่ตัวเองต้องการจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงินนะคะ ที่มีการวางแผนให้ดีๆ มีการวางแผนอย่างรัดกุม มีการเอาเงินไปลงทุน มีการที่จะทำอะไรบางทีลงทุน เอ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าอะไรมันตกนะ <laughs> นะคะ หุ้นตกอะไรตกแบบนี้ก็ต้องไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร มัน มันมีขึ้นมีลงทุกอย่าง บนโลกใบนี้คือความเสี่ยง ชีวิตเราไม่ทำอะไรก็เสี่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาเงินไปต่อยอดกับบางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องฝึกฝนและเรียนรู้กับข้อมูลด้านนั้นดีๆนะคะ จะทำให้คุณได้รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เมื่อชำนาญมากขึ้นนะคะ การเก่งในเรื่องของการเงินการซื้อหุ้นอะไรแบบนี้ หรือว่าการลงทุนในเรื่องของธุรกิจบางอย่างมันทำให้เราได้ เรียกว่าได้ประสบการณ์แล้วได้เรียนรู้แล้ว แล้วมัน มันประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าสมมติว่าตอนนี้โอ้โหรู้สึกประสบความสำเร็จละ แต่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหรือไม่กี่อีกไม่นานเร็วๆนี้อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ต้องแบบเฮ้ยเราต้องแก้ไขใหม่เราต้อง control ใหม่ มันอาจจะทำให้เป็นเรื่องที่ท้าทาย แล้วก็การคิดไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างการพัฒนาในตามยุคตามสมัยอยู่เสมอนะคะ คุณจะพบเจออะไรที่รู้สึกว่า happy และมีความสุขมากๆในช่วงนี้นะคะสำหรับบางท่านเลยนะคะ คือโสดแบบมีเสน่ห์โสดแบบสวยรวยเสน่ห์มากๆ ก็จะเจอคนรักคู่รักที่ถูกใจนะคะ มีคนมาคุยคุยมีคนมาจีบ มีคนมาชอบนะคะ บางท่านเจอแล้วกับใครบางคนนะคะ เพิ่งคุยคุยกันอยู่นะคะ ก็คุยไปก่อน ถ้าไม่ใช่เขาจะค่อยๆออกไปจากชีวิตของเรา หรือว่าเขาจะค่อยๆแสดงท่าแท้ตัวตนของเขาออกมา เพราะว่าถ้าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเราได้กับคนรักและคู่รักสุดท้ายมันก็ต้องออกมานะคะ แต่ถ้าใครเป็นตัวจริง ยังไงความเป็น ถ้าเขาแสดงตัวจริงของเขาออกมาโดยที่ไม่ได้โกหก ไม่ได้ปิดบังอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วใครที่ปิดบังตัวตนหรือว่ายังไม่ใช่คนที่ใช่ เดี๋ยวมันจะออกลายไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าจับและสัมผัสได้นะคะ การเริ่มต้นใหม่นี่คือ The Sun นะคะ Passion ของ The Sun Passion ของการกำเนิดเกิดใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจอคนรัก เจอคู่รัก เจอเรื่องของการมีบุตร การมีลูก การแต่งงานสร้างครอบครัว The Empress นะคะ ใบสุดท้าย คุณเป็นศูนย์รวมจักรวาลของตัวคนตัวเราเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกๆเรื่องสามารถเลือกและก็สามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ สมมติว่าเรื่องของงานเราก็สามารถสร้างได้ หางานอื่นได้ หางานสำรอง หางานเสริมได้ ความคิดเราก็สามารถคิดและจัดการระเบียบความคิดของเราเองได้ เราไม่สามารถที่จะไปคิด จัดการระเบียบความคิดของคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นการควบคุมตัวเราเองสำคัญมาก และการเอาชนะความคิดของตัวเรา ความสุขของตัวเราสำคัญมากๆเช่นกัน คุณจะเป็นคนที่มีพลังในตัวเองมากๆ และคุณจะเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเราเองมีคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากๆ Queen of Wands พลังงานของ passion ของการทำธุรกิจทำการงาน สร้างตัวเอง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความคิดความเชื่อมั่นของตัวคุณเองนะคะ ศักยภาพในตัวตนที่ มีพลังเหลือเกิน แต่ลดเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนลงนะคะ การใจร้อน ความใจร้อน การตัดสินใจอะไรที่ที่ด่วนเกินไป อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฟลกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เตรียมพบกับการพบเจอกับสิ่งที่ทำให้คุณท้าทายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะสู้กับอารมณ์ของตัวเองแล้ว แล้วก็สู้ในเรื่องของ รอบนอกด้วยนะคะ เช่นกับบุคคล กับการติดต่อ กับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เตรียมให้ดีๆนะคะ The Sun ออกมาขณะนี้ เป็นเรื่องของบางอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่คุณ plan ไว้มันอาจจะไม่ได้ plan เป็นดั่งใจที่คุณต้องการนะคะ มันอาจจะเป็นไปในสิ่งที่ดีกว่า หรือว่าเกินคาดฝัน เกินคาดหมาย เกินเป้าหมายที่ที่ต้องการนะคะ เช่นอยู่ๆรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ สิ่งนี้มันกระโดดไปเหลือเกิน รู้สึกว่า plan ไว้ประมาณนี้ รู้สึกว่ามันได้มากกว่านั้นนะคะ มันได้มากกว่านั้น มันเป็นมากกว่านั้นนะคะ คุณเป็นมากกว่าที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ ทำได้มากกว่าสิ่งที่อยู่ ที่ที่ทำอยู่ตอนนี้อีก เป็นได้มากกว่านั้นนะคะ ทุกคนเป็นได้มากกว่านั้น ทุกคนสร้างสรรค์ สร้างชีวิตตัวเองได้มากกว่านั้น จงเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง The Empress คุณกำลังเป็นคนที่ก้าวเข้าสู่นะคะ เป็นคนที่เป็นจักรพรรดินีนะคะ จักรพรรดิที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน กำลังที่จะเป็นแม่ กำลังที่จะเป็นพ่อ กำลังที่จะได้พบเจอคู่ชีวิตคนรักคนที่ใช่ กำลังที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับคนที่เป็นคู่บุญบารมีของคุณจริงๆ อย่างที่บอกค่ะว่าได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของศาสนาด้วยกัน คุณกับเขามี soul connection มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องอยู่ ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้อง ทุกคนได้รับพรในทุกๆวัน ตื่นเช้ามามีความสุขนอนเต็มอิ่มทานอาหารดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็เริ่มต้นวันใหม่ในทุกๆวัน เจอสิ่งดีๆในทุกๆวัน คิดดีทำดี พลังงานดีๆ แล้ววันข้างหน้าดีๆ โอกาสดีๆ รอคุณอยู่อย่างมากมาย แต่ก่อนที่มันจะมีโอกาสดีๆ วิ่งเข้ามา หรือว่าเรากำลังวิ่งเข้าหาโอกาส เราจะต้องฝึกฝนภาคเพียรเตรียมข้อมูลนะคะ ต่างๆ นานามากมายที่เรากำลังที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้น ให้มากที่สุด เพื่อที่เมื่อโอกาสมันวิ่งเข้ามาแล้ว มันจะเป็นมันจะเป็นช่วงจังหวะที่เป็น timing นะคะ ลงตัวมากๆ แล้วคุณจะก้าวกระโดดไปกับสิ่งที่คุณรอคอยและต้องการนะคะ สิ่งที่พิเศษที่สุดกำลังที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นไพ่ The Sun ที่มีพลังแล้วมีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม บางสิ่งบางอย่างมันจะ รันกลับมาที่เดิม มันเหมือนกับว่าบางเหตุการณ์ เอ๊ะ รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้ที่เราเจออะเราเคยเจอแล้วนะในอดีต มันก็เคยเหมือนกับว่าบางอย่างมันวนกลับมาที่เดิมนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนใหม่ บางสิ่งบางอย่างมันก็วนกลับมาที่เดิม ถ้า คุณ balance ความคิดแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง คุณจะจับจุดชีวิตของตัวเองได้ว่า ปีนี้อยู่ๆมันก็วนมาเหมือนปีก่อนนู่นหรือว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว เมื่อช่วงอายุของเราช่วงนึงนะคะ เหมือนกับว่ามัน มันไม่มีอะไรที่มันอาจจะมันเหมือนกับจะเดินหน้าไปต่ออนาคตไกลๆยาวๆ แต่ ถ้าสังเกตดีๆ บางอย่างมันจะวนมาที่เดิม ให้เราได้ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิต สมมุติว่า ตกอยู่ในที่นั่งลำบากมากๆ แต่ที่นั่งลำบากเนี่ยมันเหมือนเคยตกมาแล้ว เหมือนเคยเจอเหตุการณ์นั้นมาแล้ว มันทำให้เราได้ฟื้นกลับมาว่าเราควรที่จะทำยังไง ควรที่จะก้าวต่อไปยังไง จะคิดยังไง จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราใหม่ยังไง อย่าคิดว่า สุดท้ายแล้วชีวิตเราก็วนกลับมาที่เดิม อย่าคิดแบบนี้ค่ะ ไม่ดีเลย มันคือการ มันคือการต่อว่าแล้วก็ดูถูกตัวเอง เราจะต้องคิดว่า เฮ้ย มันครั้งนี้มันจะเป็นไม่เป็นเหมือนครั้งนั้น มันจะดีกว่าครั้งนั้น และถ้าอนาคตมันเจออีก มันจะต้องดีกว่าเดิมแน่นอน มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีอะไรคร่าวๆ ให้เราได้คิดทบทวน ให้เราได้เริ่มทำใหม่ วางแผนใหม่ณวันนี้นะคะ นี่คือ ความร้อนแรงแห่งโชคชะตาที่คุณกำลังคุมชะตาชีวิตของตัวเอง คุมการเลือกเดินทางชีวิต คุมการเลือกหนทางที่จะเป็นว่าเราจะเป็นอะไร เราอยากมีอิสระเสรีนะคะ เราอยากฟรีดอม เราอยากที่จะเป็นทำงานที่เรา เป็นงานของตัวเอง ไม่อยากที่จะอยู่ใต้อำนาจ under ของใคร เราอยากที่จะมีชีวิตที่ free life นะคะ freedom ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สามารถสร้างและทำได้นะคะ การดูแลนะคะ บุคคลรอบข้างเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือว่าดูแล ครอบครัวนะคะ เป็นพิเศษมากขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกผลักดันในเรื่องของการ support นะคะ การ support บางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกติดขัดหรือติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ มีการช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเอง แล้วก็ วางแผนใหม่นะคะ ถ้าจะเริ่มอะไรหรือว่าคิดที่จะทำอะไรนะคะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เรื่องของการแก้ไขอารมณ์ เรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของบางอย่างที่ ความเห็นอกเห็นใจบางอย่าง มัน อาจจะทำให้คุณหน่อยนะคะ อย่างที่บอก เรามาดูไพ่สำหรับนี้กันค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีกนะคะ Coins นะคะ Money will coming to you ค่ะ เงินกำลังมาหาคุณนะคะ เตรียมรับเลย ถ้าใครกำลังทำธุรกิจอยู่ ใครกำลังทำหน้าที่งานเสริมอะไรบางอย่าง หรือใครกำลังลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ วางแผนให้ดีค่ะ เคลียร์ให้ดี เงินกำลังเข้ามาหาคุณ และเงินก็กำลังตามหา เงินกำลังให้คุณรอมันตามหาอยู่นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่คุณกำลังได้พบเจอ กับการก้าวเข้าสู่ความมั่นคงในในชีวิตนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เราเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ เราจะประสบความสำเร็จ เพราะนั้นเราจะต้อง ไปให้ได้ว่า ความสุขในชีวิตของเราคืออะไร สิ่งที่เราต้องการคืออะไร การมั่นหมาย การแต่งงานนะคะ การถูก บางท่านอาจจะได้ ถูกใครบางคนมั่นหมายนะคะ ในความสัมพันธ์เร็วๆนี้ บางท่านอาจจะได้เจอคนรักคู่ชีวิตที่ใช่ บางท่านอาจจะได้ถูกขอแต่งงานนะคะ ในเร็วๆนี้นี่เองภายในสิ้นปีนะคะ ที่แบบโอ้โหได้ได้เดินความสัมพันธ์กันมานานแล้ว หรือบางท่านกำลังได้ออกเดทครั้งใหม่นะคะ ความสดใสที่เป็นเด็ก ที่เป็นเด็กเหมือนกับเด็กวัยรุ่นนะคะ หรือว่าความกระชุ่มกระชวยของจิตใจกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ และตอนนี้มันไม่ยากเลยที่เราจะมีความกระชุ่มกระชวยเป็นเดอะซันในหัวใจของตัวเอง เพื่อที่จะรับสิ่งใหม่แฮปปี้กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง การดูแลสุขภาพ สุขภาพจิต สุขภาพใจ นี่คือ สัญญาณของนกที่จะบอกว่า ไม่ว่าความสุขของคุณจะ คืออะไรหรือว่าอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ ความสุขอยู่ที่ตัวเราก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ก่อนที่จะได้พบเจอความสุขอย่างแท้จริงของความรัก การรักตัวเองมีความสุขกับตัวเองอย่างแท้จริง เติมเต็มตัวเองอย่างแท้จริง และกล้าที่จะปฏิเสธใครที่เข้ามาแล้วไม่ใช่ออกไป คุณจะพ-คุณจะพบเจอกับความรักที่แม้ว่าไกลแค่ไหน แม้ว่าอยู่ห่างแค่ไหน เขาจะบินมาหาคุณ นะคะ เป็นสัญญาณความรักของนกที่ กำลังพาคู่ชีวิตพาคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณ นำพาเรื่องของการแต่งงาน เรื่องของความรักโรแมนติก partnership คู่ชีวิตที่เข้ามาหาคุณ คุณจะถูกขอแต่งงานและมั่นหมายกับคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ ที่จะได้เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ กันจริงๆนั่นเองค่ะ ที่ไม่ใช่ความเพ้อฝันอีกต่อไปนะคะ ก็พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ยังไงขอให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีๆ เชื่อในศักยภาพของตัวเอง เชื่อในพลังความสุขของตัวเอง พลังของตัวคุณเองนั้นล้นเหลือมากๆ ล้นเหลือที่สุดนานับคณาเลยจริงๆนะคะ อยู่ที่เราจัดการอารมณ์ จัดการความคิดของเรา จัดการชีวิตของเราว่าเราจะทำอะไร เราจะเดินไปที่ทางไหน และเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวของเราได้อย่างไรนะคะ อยากได้อะไรได้สร้างด้วยตัวเราเองมันมีคุณค่ามากๆเลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ดีงาม แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายของเราให้แข็งแรงด้วยเช่นกัน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแฮปปี้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ